สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโหราศาสตร์นานาชาติ กับรายการคุยเฟื่องเรื่องโหรา โครงการป้อมปราบศัตรูพ่าย ทางสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติจะนำความรู้เกี่ยวกับด้านโหราศาสตร์หลายๆแขนง โดยอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิและผู้เชี่ยวชาญนะคะ มาร่วมพูดคุยในรายการนี้ วันนี้ดิฉันอาจารย์ธัญมนต์สุริยาศักดิ์ผู้ดำเนินรายการ ก็จะมาให้ความรู้นะคะ มาทำนายดวงชะตาให้กับท่านที่ลัคนาราศีมิถุน ราศีกรกฎ ราศีสิงห์ และราศีกันนะคะว่า เดือนกุมภาพันธ์นี้จะเกิดอะไรขึ้นกับท่านบ้างนะคะ เราเริ่มตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาจนถึง 15 มีนาคมนะคะ ไปดูดวงของท่านที่ลัคนาราศีมิถุนเลยนะคะ ว่าตอนนี้ดาวประจำตัวของท่านอยู่ที่ไหนนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ปรากฏว่ามีดาวพระอาทิตย์นะคะ โคจรเข้าสู่ภพมรณะ กับดาวประจำตัวของท่านเองนะคะ ไปอยู่ในเรือนดาวเสาร์ด้วยถือว่าเดือนนี้นะคะ ของท่านที่ลัคนาราศีมิถุนหรือชาวราศีมิถุนนะคะ ชาวราศีมิถุนก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายนถึงวันที่ 15 กรกฎาคม เรียกว่าชาวราศีมิถุน และท่านที่ผูกดวง วางลัคนาแล้วสถิตราศีมิถุนนั่นเองนะคะ ดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระพุธนะคะ โคจรเข้าสู่ราศีมังกรเขาเรียกว่าภพมรณะ และไปพร้อมกับดาวพระอาทิตย์ด้วยนะคะ มรณะยังไม่พอนะคะ ถือว่ายังดับด้วย ก็ส่งผลให้ท่านลัคนาราศีมิถุนเนี่ยคิดไม่ออกบอกไม่ถูกนะคะ มืดมนไปหมดเลยนะคะ ทั้งเดือน เพราะฉะนั้นวิธีแก้ไม่มีเนาะให้ทำใจอย่างเดียวนะคะสำหรับราศีมิถุนนะคะ1เดือนดาวพระอาทิตย์ก็จะโคจรออกไปจากภพมรณะแล้ว ยังไงก็ให้อดทนนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ระหว่างที่ดาวเราดับ แต่ดาวดวงอื่นไม่ดับค่ะ ระหว่างที่ท่านเองเนี่ยคิดไม่ออกบอกไม่ถูกก็มีดาวพฤหัสบดีเขาถือว่าดาวปัญญานะคะ ก็ยังสถิตสถานอยู่ในภพสุภะอันนี้แปลว่าเราคิดไม่ออกบอกไม่ถูกก็ไม่เป็นไร เรามีครูบาอาจารย์ เรามีผู้หลักผู้ใหญ่ คอยสนับสนุนเราอยู่นะคะ แล้วท่านก็ไม่มีเงื่อนไขด้วย เพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านมาอยู่ตรงนี้นะคะภพสุภะท่านก็เสวยฤกษ์เทวีแห่งฤกษ์ด้วย เพราะนั้นท่านช่วยเหลือนะคะ คนที่ลัคนาราศีมิถุนและลัคนารามิถุนนะคะ โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ ส่วนดาว พระศุกร์นะคะดาวพระศุกร์ถือว่าเป็นดาวการเงินดาวความรักด้วยนะคะก็ยังมาอยู่ตรงข้ามลัคนาท่านอยู่นะคะแต่สำหรับลัคนาราศีมิถุนเนี่ยเป็นราศีนระนะคะถือว่าได้รับการยกเว้นถ้าดาวพระศุกร์มาอยู่ในภพที่7อันนี้เป็นเรื่องดีเนาะเป็นเรื่องดีเล็กๆน้อยๆว่าท่านก็จะมีดาวการได้เงินนะคะได้เงินเล็กๆน้อยๆอยู่นะก็มีลูกค้ามาซื้อมาอุดหนุนท่านอยู่นะคะและก็ไม่ได้มาองค์เดียวด้วยนะคะมีดาวพระอังคารมาด้วยดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรื่องลาภะ และอริมาอยู่ในภพคู่ก็แปลว่าการไปมาหาสู่ก็แปลว่ามีคนมาหาท่านเยอะนะแต่ตัวท่านเองนั่นแหละที่ว่าไม่อยากจะพบใครแค่นั้นเองนะคะการซื้อมาขายไปก็ยังดีอยู่เหมือนตัวเราไม่ได้ทำค่ะแต่เราให้ลูกน้องเราทำก็ได้ให้คนอื่นไปทำก็ได้เขาเรียกอิงคนอื่นนะคะอันนี้เป็นดาวเล็กดาวน้อยนะคะส่วนดาวพระราหูที่อยู่ในภพลาภะของท่านเนี่ยมายาวนานนะคะซึ่งวันที่ 30 มีนาคม พ.ศ. 2564 เป็นต้นไป ดาวพระราหูท่านก็จะโคจรไปอยู่ในภพลาภะของท่านลัคนาราศีมิถุนหรือท่านที่เป็นชาวราศีมิถุนอันนี้ทายดีมากค่ะเพราะว่าดาวราหูเนี่ยท่านมาจากภพมรณะ มรณะแปลว่าการช่วยเหลือมาอยู่ในภพลาภะก็แปลว่าท่านจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเป็นอย่างดีแต่คราวแรกตอนที่ดาวพระราหูท่านย้ายมาใหม่ๆท่านอาจจะมีเงื่อนไขนิดหน่อยนะคะเพราะว่าพระราหูก้าวเข้ามาเนี่ยท่านจะเสวยฤกษ์ โจโลฤกษ์ก่อน พอหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเสวยฤกษ์ที่ดีนะคะดีมากๆด้วยเพราะว่าเสวยฤกษ์มหัทโนก็ทำให้ท่านที่มีลัคนาราศีมิถุนหรือท่านชาวราศีมิถุนเนี่ยได้โชคลาภจากพระราหู พระราหูหมายถึงการกู้หนี้ยืมสินการเสี่ยงโชคก็ได้นะคะคือได้ขึ้นมาเนี่ยแบบไม่คาดฝันด้วยเพราะว่าท่านพระราหูเนี่ยท่านไม่ได้ไปองค์เดียว ท่านมีดาวมฤตยูเนี่ยสถิตอยู่ด้วยซึ่งดาวพระราหูกับดาวมฤตยูเนี่ยท่านเป็นเพื่อนกันนะคะเป็นคู่มิตรกันมาสถิตสถานอยู่ในภพลาภะของชาวราศีมิถุนก็แปลว่าท่านลัคนาราศีมิถุนมีโอกาสเสี่ยงโชคนะคะได้โชคแบบพระราหูเนี่ยแบบฟุกๆนะคะแต่ว่า ด้วยที่ว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในเรื่องของภพสุภะนะคะก็อย่าไปเสี่ยงเยอะนะคะคำว่าโชคเนี่ยก็มีได้เรื่อยๆนะคะแต่คำว่าลาภเนี่ยคือได้แล้วได้อีกนั่นเองนะคะแต่คำว่าอย่าโลภนะคะโลภมากเดี๋ยวลาภหายนะคะเพราะว่าราหูเป็นเรื่องของการพนันด้วยเนาะก็เอาพอมีพอกินเล็กๆน้อยๆก็ขอบคุณพระราหูที่ท่านมาอยู่ในภพลาภะของชาวราศีมิถุนนะคะ ส่วนดาวเสาร์ค่ะอยู่ในราศีมิถุนเป็นดาวใหญ่เลยทีเดียวอันนี้หมายถึงว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นเรื่องมรดกเรื่องที่ดินต่างๆเนี่ยที่ท่านจะได้มาแต่ก็ได้มาแบบเรื่องไม่ดีนะคะแต่ก็มีโอกาสจะได้ด้วยนะคะซึ่งดาวเสาร์ถือว่าบ้านที่ดินตึกรามบ้านช่องมรดกต่างๆเนี่ยไปอยู่ในภพมรณะแต่ดาวเสาร์ท่านทรงสภาพเป็นเกษตรแปลว่ามั่นคงนั่นเองยังไงก็ได้แต่ได้จากการสูญเสียนะคะถ้าบางท่านเนี่ยบางท่านก็มีที่ดินนะคะแล้วบังเอิญว่ามีถนนนะมาตัดผ่านอย่างเงี้ยก็แปลว่าท่านสูญเสียที่ดินไปแต่ท่านได้ค่าเวรคืนท่านอะไรขึ้นมาก็ได้อันนี้เขาเรียกว่ามรณะไปในทางที่ดีนะคะส่วนเรื่องดาวเล็กดาวน้อยก็ไม่ได้น่าห่วงนะคะท่านก็จะโคจรไปเรื่อยๆนะคะไปเรื่อยๆก็คือส่งผลดีดีตลอดในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ ดาวพระอาทิตย์จะโคจรไปอยู่ในภพสุภะนะคะแต่ตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ไปก่อนนะคะแล้วก็จะเริ่มดีขึ้นเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนสหัชชะมาอยู่ในภพสุภะท่านก็จะได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อน หรือเพื่อนนำงานมาให้นะคะก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะคะทีนี้เรามาดูราศีที่2นะคะในรอบนี้เป็นราศีกรกฎนะคะท่านที่มีลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎนั่นเองนะคะซึ่งท่านมีดาวพระอาทิตย์สถิตสถานอยู่ตรงนี้นะคะ เอาเรามาดูดาวเสาร์นะคะเป็นดาวใหญ่เนี่ยเล็งลัคนาท่านมาเนี่ย2 ปี 3 ปีจะอยู่ตรงนี้ตลอดแต่ดาวเสาร์ท่านได้ตำแหน่งเกษตรท่านก็ถือว่าให้คุณนะคะนอกจากว่าดาวเสาร์เนี่ยอย่าเป็นกาลกินีจรเท่านั้นนะคะแล้วจะทราบยังไงว่าดาวเสาร์เป็นกาลกินีท่านก็ต้องไปผูกดวงว่าปีนี้เนี่ยภูมิทักษะของท่านเนี่ยดาวเสาร์ได้ตำแหน่งอะไรนะคะถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีถือว่าโชคดีหมดนะคะบางท่านเนี่ยอายุมากนะคะอายุมาก 40-50 เนี่ยถือว่าเป็นวัยของการทำงาน ท่านก็จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในเรื่องงานเช่นท่านจะสร้างอาณาจักรยิ่งใหญ่มากเลยเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยได้ตำแหน่งเกษตรนะคะอยู่ในราศีมังกรแล้วตอนนี้ท่านเสวยฤกษ์ดีมากเพราะว่าธุรกิจของท่านถ้าเกี่ยวข้องกับในเรื่องของอสังหาบ้านที่ดินต่างๆเนี่ยดวงของท่านจะดีมากนะคะถือว่าเป็นช่วงชะตาขาขึ้นนะคะในเรื่องงาน ส่วนดาวพฤหัสบดีที่โคจรมาอยู่ในภพมรณะของท่านที่เป็นชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎอยู่มรณะก็หมายถึงการสูญหายนะคะการสูญหายตายจากการเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้แต่ก็เป็นช่วงระยะแป๊บเดียวนะคะตั้งแต่วันที่ 8 พฤศจิกายน พ.ศ. 64 จนถึงวันที่ 8 เมษายน พ.ศ.
2565 นะคะ ท่านก็จะมีเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยของผู้หลักผู้ใหญ่ของท่านเกิดขึ้น หรือถ้าเป็นเรื่องของการเงินท่านก็อาจจะสูญเสียเงิน แต่การสูญเสียแล้วได้มาในเรื่องของการเรียนการศึกษาหรือเสียเงินแล้วซื้อของนะคะ เพราะว่ามรณะก็คือมรณะนะคะ เสียเงินไปแต่ได้ของ บางท่านมีญาติผู้ใหญ่สูญหายตายจากท่านก็ได้มรดกนั่นเองนะคะ แต่ก็เป็นช่วงระยะหนึ่งแค่นั้นเอง แต่ที่น่าห่วงใยที่สุดก็คือท่านที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะคะ พอดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าภพมรณะเนี่ยแปลว่าการเรียนการศึกษาของท่านเนี่ยจะเกิดผลเสียนะคะ ก็อาจจะมีการเรียนไม่ผ่านต้องทำใหม่อีกครั้งหนึ่งอย่างนี้ก็เป็นได้นะคะ ส่วนดาวพระราหูนะคะ ก็ยังอยู่ในภพลาภะของท่านที่ลัคนาราศีกรกฎอยู่นะคะ และไม่ได้อยู่ดวงเดียวค่ะ ตอนนี้อยู่กับดาวพระเกตุ ถือว่าราหูต่อตัวนั่นเองนะคะ ก็แปลว่าระหว่างที่มีเสียอยู่ก็ยังมีดีนะคะ ก็คือพระราหูเนี่ยท่านก็อยู่ในภพราภะ ท่านอาจจะโชคดีถูกหวยรวยเบอร์ก็ได้ เพราะว่าตอนนี้นะคะ วันที่ 15 มกราคมถึง 15 กุมภาเนี่ย ดาวการเงินนะคะ มาเล็งท่านก็แปลว่ามาอยู่ตรงข้ามท่านนั่นแหละ ท่านมองเห็นมองเห็นอะไรก็ไม่ทราบนะคะ อันนี้ก็แปลว่าตาใครนะคะ ตาใครของใครของมันนะคะ คนอื่นมองไม่เห็นแต่ชาวลัคนาราศีกรกฎท่านมองเห็นนะคะ มองเห็นเลขเห็นดาวเห็นเดือน ท่านก็สามารถไปเสี่ยงโชคได้นะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ ส่วนดาวพระมฤตยูที่อยู่ในภพกัมมะ อันนี้ถือว่าดีนะคะ มฤตยูอยู่ในภพกัมมะ แปลว่างานของท่านดีนะคะ ท่านจะมีงานพิเศษเข้ามาให้ท่านทำนะคะ ส่วนดาวการงานก็อยู่ในภพอริ แต่อริเนี่ยไม่ได้เสียหาย เพราะว่ามีดาวพระศุกร์นะคะ เข้าไปช่วยเหลืออยู่ เขาเรียกว่าพันธุญาติพี่น้องต่างๆเนี่ย ถ้างานของท่านมีปัญหา มีเรื่องการเงินนะคะ ท่านก็จะได้รับการช่วยเหลือจากญาติพี่น้องของท่านนั่นเอง ให้ปัญหาต่างๆเนี่ยผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ อันนี้สำหรับท่านที่ลัคนาราศีกรกฎและชาวราศีกรกฎนะคะ ต่อไปเรามาดูท่านที่ลัคนาราศีสิงห์และท่านที่เป็นชาวราศีสิงห์นะคะ ก็คือท่านที่เกิดระหว่าง 15 สิงหาคมถึง 15 กันยายน เรียกว่าชาวราศีสิงห์หรือท่านที่ผูกลัคนาไว้ที่ราศีสิงห์ อันนี้ดีมากเลยนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ระหว่าง 15 กุมภาพันธ์ถึง 15 มีนาคม ท่านมีดาวเทพเจ้าแห่งคุณงามความดีนะคะ ก็คือดาวพฤหัสบดีเนี่ยเล็งลัคนาท่านตั้งแต่วันที่ 8 พฤศจิกายน พ.ศ.
2564 นะคะ ครูมาหา ลูกมาหานะคะ ดาวมรณะมาหาทายดีหมดเลยนะคะ ถ้าท่านที่เป็นครูบาอาจารย์ลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์ท่านจะมีลูกศิษย์ลูกหามาหาท่านเยอะมากเลยนะคะ หรือท่านที่ไม่ได้เป็นครูบาอาจารย์ท่านเป็นนักธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ ดาวพฤหัสบดีท่านมาจากภพมรณะแปลว่าท่านค้าขายกับทางไกลแล้วดี หรือท่านได้มรดกก็เป็นได้นะคะ แล้วก็ในเดือนนี้นะคะ เดือนกุมภาพันธ์นี้ก็จะมีดาวพระอาทิตย์นะคะ มาเล็งลัคนาท่านก็แปลว่าตัวท่านนั่นแหละ ท่านโคจรไปหาลูกค้าไปคุย ไปชวนไปทำอะไรก็ได้ลูกค้าจะบอกว่าตกลงโอเคหมดเลย เพราะว่าดาวพระราหูเนี่ยดาวเจ้าเรือนลูกค้าก็มาลอยอยู่ในภพกัมมะ เขาถือว่าราศีปัสสวะทศต้ององค์เกณฑ์นะคะ ลูกค้าก็ส่งผลดีสนับสนุนงานท่าน ท่านจะทำอะไรนะคะ ลูกค้าก็ยินดีนะคะ ที่จะซื้อสินค้าของท่านหรือยินดีในผลิตภัณฑ์ของท่าน หรือถ้าเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาก็ยินดีกับงานของท่านนั่นเองนะคะ ส่วนดาวพระมฤตยูเนาะก็เป็นดาวใหญ่อยู่ในภพสุภะท่านก็ยังสนับสนุนคนราศีสิงห์นั่นเองก็แปลว่า ดวงของท่านจะเจริญรุ่งเรือง มีชื่อเสียงโด่งดังแบบคาดไม่ถึงนะคาดไม่ถึงก็แปลว่าพุอะค่ะเป็นดังเป็นพุเลยนะคะ เพราะว่ามฤตยูท่านอยู่ในราศีธาตุไฟ แม่ธาตุอันดับแรก และตอนนี้ดาวมฤตยูเนี่ยท่านก็เสวยฤกษ์ดีด้วย เพราะฉะนั้นส่งผลดีกับท่านที่ลัคนาราศีสิงห์และชาวราศีสิงห์นะคะ ก็จะมีดาวพระเคราะห์เล็กน้อยนะคะ ซึ่งก็โคจรมาอยู่ในภพเขาเรียกดาวคาร โคจรมาอยู่ในราศีธนูนะคะ ตั้งแต่วันที่ 8 ธันวาคม ถึงวันที่ 26 กุมภาพันธ์นะคะ ซึ่งดาวอังคารองค์นี้มาอยู่ในภพนี้สำหรับราศีสิงห์ทางโหราศาสตร์เขาถือว่าเป็นพินทุบาทนะคะ ระวิภูมะทั้งโสลาก็แปลว่าดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร ดาวเสาร์ถ้ามาอยู่ในภพปุตตะเนี่ยก็แปลว่าอุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ยก็จะมีเกิดขึ้นบ้างนะคะ ก็เป็นเรื่องของคำว่าดาวอังคารเป็นดาวบาปเคราะห์มาอยู่ในราศีธนูก็คือส่วนแข้งขานะคะ อันนี้ชาวราศีสิงห์ก็จะมีเรื่องของการพลัดตกหกล้มบ้างนะคะ การขับรถนะก็แปลว่ารถมีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการเดินเนาะ เพราะว่าดาวอังคารน่ะมาอยู่ตรงนี้อยู่ในราศีธาตุไฟ ไฟดาวอังคารแปลว่าการเดินก็จะรีบเดินเงี้ยรีบขึ้นบันได ก็จะทำให้สะดุดพลัดตกหกล้มก็จะทำให้เจ็บเนื้อเจ็บตัวบ้างนะคะอันนี้สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะเล็กๆน้อยๆจากดวงดาวนะคะโหราศาสตร์ไทยที่บอกเรื่องของท่านนะคะต่อไปเรามาดูราศีที่4นะคะคือราศีกันหรือท่านที่ชาวราศีกันก็เกิดระหว่าง16 กันยายนถึง 17 ตุลาคมเรียกว่าชาวราศีกันนะคะหรือท่านที่ผูกดวงวางลัคนาแล้วได้ลัคนาสถิตที่ราศีกันนั่นเองนะคะซึ่งตอนนี้ดาวประจำตัวของท่านน่ะตั้งแต่ก่อนปีใหม่เนาะดาวประจำตัวของท่านโคจรถอยหลังค่ะ ถอยหลังก็เรียกว่าเดินถอยหลังนั่นแหละทำให้ตัวของท่านเนี่ยไม่มีแรงคิดอะไรก็ไม่ได้อย่างที่คิดด้วยนะคะมีการนัดหมายก็มีการเลื่อนเปลี่ยนหรือยกเลิกไปก็ได้ ตั้งแต่ วันที่ 26 นะคะ 26 มกราคมเป็นต้นมา ดาวประจำตัวของท่านเริ่มเดินแล้วเดินปกติแล้วด้วยและวันนี้นะคะที่เรามาเจอกันเดือนกุมภาพันธ์ดาวประจำตัวของท่านโคจรไปอยู่ในภพปุตตะนะคะปุตตะก็แปลว่าท่านจะได้งานใหม่ มีเรื่องใหม่ๆเข้ามา มีโทรศัพท์โทรหาท่านนะคะเป็นลูกค้ารายใหม่ก็ได้ซึ่งไม่เคยรู้จักก็มีนะคะเขาเรียกว่าเวลาหยุดก็หยุดเวลามาก็ประเดประดังเข้ามาก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะคะสำหรับคนราศีกัน ส่วนดาวพระศุกร์นะคะดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นเรื่องของการเงินของราศีกันก็โคจรถอยหลังเช่นกัน ถอยหลังถอยมาจนถึงวันที่อาจารย์อัดเทปเนี่ยนะคะวันที่ 3 กุมภาพันธ์ยังไม่เดินเลยแต่จะเริ่มเดินแล้วนะคะตั้งแต่วันที่ 4 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปก็แปลว่าการเงินของท่านลัคนาราศีกันเนี่ยท่านจะได้เงิน การได้เงินได้เยอะด้วยนะคะเพราะว่าดาวการเงินได้ตำแหน่งมหาจักรยิ่งใหญ่จริงๆก็ถ้าพูดแบบชาวบ้านนะเขาเรียกว่าอัดอั้นมานานแล้วรอมานานแล้วพอได้ก็ได้แบบอุดมเกณฑ์ของลัคนาราศีกันนะคะเขาถือว่าถ้ามีดาวเป็น4นะคะแก่ลัคนาเนี่ยเขาถือว่าดาวนั้นเป็นอุดมเกณฑ์ก็แปลว่าดวงชะตาของท่านลัคนาราศีกันหรือ ชาวราศีกันการเงินของท่านจะเริ่มดีตั้งแต่วันที่ 4 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะและก็จะเป็นอุดมมากขึ้นนะคะส่วนดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นเรื่องของลูกค้าเป็นเรื่องของงานของท่านด้วยบริษัทของท่านนะคะก็ยังโคจรไปอยู่ในภพอริอยู่นะคะก็แปลว่าการเดินการดำเนินงานของท่านเนี่ยยังอริก็แปลว่ายังไม่ราบรื่นเท่าที่ควรนะคะแล้วอริอยู่ในสถานะที่เป็นนิจด้วยก็แปลว่าอริก็ค่อยๆเดินไปเหมือนถ้าท่านขับรถอะ รถท่านไปติดลมติดหลุมอยู่อย่างเงี้ยนะคะ แต่ระหว่างที่ติดหลุมติดบ่อติดหลุมอยู่เนี้ยก็ปรากฏว่าวันที่ 15 กุมภาพันธ์ถึง 15 มีนานี้ค่ะ มีดาวพระอาทิตย์นะคะไปช่วยนะคะ ไปช่วยแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยก็สามารถทำให้ท่านผ่านอุปสรรคไปด้วยดี และวันที่ 8 เมษายนนะคะ ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้ามาอยู่ในภพปัตตนิของท่าน ก็แปลว่าท่านจะได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของการงานการเงินผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ รักท่านเมตตาท่านนะคะ เป็นเกษตรแบบไม่ต้องมีเงื่อนไข และก็จะเสวยฤกษ์ดีด้วยนะคะ แต่ตอนที่ดาวพฤหัสบดีท่านโคจรไปใหม่ๆนะคะ วันที่ 8 เมษายนเนี่ย ดาวพฤหัสบดีท่านก็จะเสวยฤกษ์เพชฌฆาตฤกษ์อยู่ แต่ดาวพฤหัสบดีท่านจะก้าวเข้าสู่ข้ามเพชฌฆาตฤกษ์เนี่ยไปแบบรวดเร็วมากเลย วันที่ 23 เมษายนนะคะ พ.ศ. 2564 ดาวพฤหัสบดีท่านก็ไม่เสวยฤกษ์เพชฌฆาตแล้ว ท่านจะเสวยราชาฤกษ์ซึ่งให้คุณมหาศาลกับท่านที่ลัคนาราศีกันนะคะ หรือชาวราศีกันเป็นเรื่องดีทั้งสองเรื่องก็คือเป็นเรื่องบริษัทของท่าน ในเรื่องหุ้นส่วนของท่านนะคะ ท่านคิดจะค้าจะขายอะไรก็ราบรื่นตามความหมายของดาวว่าเกษตรเผด็จออกซึ่งพื้นฐานว่าเรือนนั้นแน่นหนาไม่พาหมอง และเสวยราชาฤกษ์นะคะ ราชาฤกษ์ก็แปลว่าซื้อง่ายขายคล่องนั่นเองนะคะ หลังจากที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านโคจรอยู่ภพอริมานานแสนนานนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ท่านที่ลัคนาราศีกันหรือท่านที่เป็นชาวราศีกันนะคะ วันนี้อาจารย์ธัญมนก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกๆราศีนะคะ ราศีมิถุน ราศีกรกฎ ราศีสิงห์ และราศีกันนะคะ ที่คอยติดตามชมนะคะ รายการคุยเฟื่องเรื่องโหรากับสมาคมโหราศาสตร์ นานาชาติสาขาป้อมปราบศัตรูพ่ายนะคะ วันนี้อาจารย์ธัญมนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ